สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องประชุมชั้นหนึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และสำหรับที่นี่ค่ะ กับการจัดกิจกรรมการเสวนาพิเศษ จับชีพจรเศรษฐกิจไทย พิชิตชัยการค้าประเทศอาเซียน วางแผนรุกรับ เอ อี ซี ค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ OSEC Clinic สองพันสิบสี่ ของเราค่ะ เจาะเข้ากลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมหนักนั่นเองค่ะสำหรับบรรยากาศในเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ การจราจร วันนี้ย่านรัชดาภิเษก ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองกรุงเทพนะคะ ดิฉันค่ะลูกศรสอนระวีค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดูแลในงานครั้งนี้ค่ะ และสำหรับในวันนี้ช่วงเช้านะคะ ขออนุญาตกล่าวทักทายกันก่อนค่ะ เล่าเกริ่นให้ฟังกันสักหน่อยเกี่ยวกับ OSEC ในงาน สองพันสิบสี่ ของเรา การสัมมนา One Stop Export Service Center ค่ะ หรือว่า OSEC ค่ะ ซึ่งครั้งนี้เราเรียกว่า OSEC Clinic ด้วย เราค่ะจะมีหัวข้อการจับชีพจรเศรษฐกิจไทย พิชิตชัยการค้าประเทศอาเซียน วางแผนรุกรับ เอ อี ซี อีกไม่นานแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราค่ะ ก็จะเปิดเข้าสู่ เอ อี ซี อย่างเต็มภาคภูมิ ซึ่งในครั้งนี้แหละค่ะ ที่เราอยากจะให้ทุกๆอุตสาหกรรมค่ะ ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และก็เตรียมตัวให้เหมาะค่ะ และสำหรับในครั้งนี้ค่ะ เป็นการจัดสัมมนาและให้คำปรึกษาเชิงลึก โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าระหว่างประเทศและโลจิสติกส์จากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะ ซึ่งแต่ละหน่วยงานเองค่ะ ก็มีประสบการณ์ชั้นนำอยู่ในแวดวงนี้มากว่า ยี่สิบ ปี และในที่นี้ค่ะยังมีอีกหลาย ๆ หน่วยงานนะคะที่มีผู้ร่วมเข้าเสวนาค่ะ แล้วก็ยังมาเป็นวิทยากรพิเศษให้กับเราอีกด้วย และซึ่งภายในห้องสัมมนานี้ค่ะ ท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจถึงขั้นตอนและกฎระเบียบต่างๆ พิธีการศุลกากรจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านหน้าห้องสัมมนาค่ะ ก็จะได้พบกับกิจกรรม OSEC Clinic และการประกันภัยอีกด้วยค่ะ เรียนเชิญผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ในช่วงนี้ตอนเช้าเราอาจจะยังทักทายกันสบายๆก่อนสำหรับวันนี้ในช่วงเช้าสำหรับเรื่องของเบรกนะคะ เราได้จัดแจกให้กับทุกท่านตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนแล้ว ก็ให้ทุกท่านค่ะสามารถ